สนับสนุนโดยฮาตาริ Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังรถยนต์คันหนึ่ง กำลังดูดบุหรี่อยู่แล้วก็ยื่นมือออกมาแล้วก็ขับรถไปด้วยแล้วก็สลัดขี้บุหรี่โดยที่ไม่มองคนข้างหลังเลยว่า มีรถมอเตอร์ไซค์หรือมีใครตามหลังรถคุณมาไหม ฝากไปถึงท่านที่ขับรถยนต์ แล้วชอบเปิดกระจกสูบบุหรี่ด้วยนะครับ แล้วหลายๆคนเปิดกระจกสูบบุหรี่แล้วก็เอามือยื่นออกมานอกกระจกแล้วก็สลัดขี้บุหรี่ทิ้ง ท่านกรุณามองข้างหลังท่านนิดนึง ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ หรือมีใครตามหลังรถคุณมาหรือไม่ เพราะล่าสุด ผมโดนนะครับตาแดงเลย รถเกือบล้ม ผมขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังรถยนต์คันหนึ่ง กำลังดูดบุหรี่อยู่แล้วก็ยื่นมือออกมาแล้วก็ขับรถไปด้วยแล้วก็สลัดขี้บุหรี่โดยที่ไม่มองคนข้างหลังเลยว่า มีรถมอเตอร์ไซค์หรือมีใครตามหลังรถคุณมาไหมแล้วคุณก็สลัดขี้บุหรี่คุณขับไปดูดไปสลัดขี้บุหรี่แล้วก็พ่นควันออกมาขี้บุหรี่ของคุณมันกระเด็นโดนตาคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ ตามหลังรถคุณทำให้เกิด อันตราย นะครับ ทำให้ตาเนี่ยแสบ หรือรถเขาอาจจะล้มก็ได้นะครับ หรือบางคนตาอักเสบเป็นอาทิตย์ ต้องขยี้ตาตาแดงน้ำตาไหล ขอฝากด้วยนะครับท่านที่ขับรถยนต์แล้วชอบเปิดกระจกสูบบุหรี่ แล้วชอบยื่นมือออกมาเขี่ยขี้บุหรี่ ขี้บุหรี่ของท่านมันปลิวไปโดนคนข้างหลัง โดยเฉพาะคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังรถของคุณ ตาเนี่ย อาจจะบอดได้ถ้าเกิดโดนไอ้ที่มันแดงๆปลิวออกมาใส่ตาเขาเนี่ย ขอฝากไว้ด้วยนะครับ พกที่เขี่ยหรือจะจอดสูบให้เรียบร้อยแล้วก็ขับรถไปต่อฝากไปถึงท่านที่ขับรถยนต์ แล้วชอบเปิดกระจกสูบบุหรี่ด้วยนะครับ แล้วหลายๆคนเปิดกระจกสูบบุหรี่แล้วก็เอามือยื่นออกมานอกกระจกแล้วก็ สลัดขี้บุหรี่ทิ้ง ท่านกรุณามองข้างหลังท่านนิดนึง ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ หรือมีใครตามหลังรถคุณมาหรือไม่ เพราะล่าสุด ผมโดนนะครับตาแดงเลย รถเกือบล้ม ผมขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังรถยนต์คันหนึ่ง กำลังดูดบุหรี่อยู่แล้วก็ยื่นมือออกมาแล้วก็ขับรถไปด้วยแล้วก็สลัดขี้บุหรี่โดยที่ไม่มองคนข้างหลังเลยว่า มีรถมอเตอร์ไซค์หรือมีใครตามหลังรถคุณมาไหมแล้วคุณก็สลัดขี้บุหรี่คุณขับไปดูดไปสลัดขี้บุหรี่แล้วก็พ่นควันออกมาขี้บุหรี่ของคุณมันกระเด็นโดนตาคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ ตามหลังรถคุณทำให้เกิด อันตราย นะครับ ทำให้ตาเนี่ยแสบ หรือรถเขาอาจจะล้มก็ได้นะครับ หรือบางคนตาอักเสบเป็นอาทิตย์ ต้องขยี้ตาตาแดงน้ำตาไหล ขอฝากด้วยนะครับท่านที่ขับรถยนต์แล้วชอบเปิดกระจกสูบบุหรี่ แล้วชอบยื่นมือออกมาเขี่ยขี้บุหรี่ ขี้บุหรี่ของท่านมันปลิวไปโดนคนข้างหลัง โดยเฉพาะคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังรถของคุณ ตาเนี่ย อาจจะบอดได้ถ้าเกิดโดนไอ้ที่มันแดงๆปลิวออกมาใส่ตาเขาเนี่ย ขอฝากไว้ด้วยนะครับ พกที่เขี่ยหรือจะจอดสูบให้เรียบร้อยแล้วก็ขับรถไปต่อ